สวัสดีครับผมเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Freedom Blood อีกครั้งนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟ ห้าห้าห้า เหมือนเช่นเคยนะครับ <laughs> เหมือนหัวเราะอะครับผมอ่ะก็อยู่เซิร์ฟ ยอดฮิตนะครับผมนะตอนนี้นะ One Punch Man นั้นทำให้ตลาดเกม One Punch Man กลับมาคึกคักอีกครั้งนะครับแอดกิจก็มาเล่นด้วยนะครับผมเออชื่อกิวว่าอะไรพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเออใครรู้ก็บอกหน่อยนะเออเห็นเหมือนอ่าแอดกิจเขาสร้างกิวด้วยนะ <laughs> ไม่รู้ชื่อกิวว่าอะไรนะครับผมอ่ะก็อ่าพูดถึงกิวเลยเนาะก็จะบอกเลยแล้วกันนะว่ากิวเราตอนนี้มีสองสาขานะครับผมก็มีกิวสาขาหนึ่งนะเป็นรวมพลคนบิดนะครับผมมาถ้าว่างก็ขอเข้ามาได้นะส่วนกิวรองนะครับผมกิวสาขาที่สองนะก็เป็นกิวอ่า Golden Sperm นะครับผมอ่าก็อ่าถ้ากิวแรกสาขาแรกไม่ว่างก็ขอสาขาที่สองได้นะครับผมโอเคมาก็วันนี้นะครับผมจะมา สรุปแล้วกันนะครับในวันที่สองนะวันนี้ไม่ได้ไลฟ์นะครับก็วันที่สองทำอะไรไปบ้างนะครับผมสำหรับวันนี้นะก็ไม่ค่อยมีอะไรเนาะ จะมีแค่เรื่องการใช้เพชรซื้อพลังงานนะครับผมอ่ะก็ก่อนอื่นเลยนะครับพาไปดูโบนัสการเติมเงินนะครับอันนี้นี่เป็นสายฟรีนะครับผมเออเป็นสายฟรีตัวตึงนะ <laughs> อนาคตตัวตึงนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้นะเล่นยาวๆแน่นอนนะครับสำหรับหลายๆคนที่ยังไม่มั่นใจใน Freedom Blood นะเขาบอกเลยว่าเซิร์ฟนี้จริงจังนะตั้งใจเล่นมากนะครับ <laughs> จริงจังแต่เกมไม่ก็เล่นกูเหมือนกันครับโอ้โหส่งเกริวมาให้นะแล้วก็ได้เมทัลไนท์มาอีกโคตรจะตึงอะครับผมเซิร์ฟเนี้ยโอเคมาก็อันดับพลังนะตอนนี้เราอยู่อันดับที่สองร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับพลังอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน เนาะอันดับหนึ่งก็ยังเป็นจานน็อตเหมือนเดิมนะครับพลังอยู่ที่หนึ่งล้านไม่ใช่หนึ่งล้าน หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับผมก็ใครอยากดูรีวิวนะครับ ไอ ดี ของจานน็อตนะก็ไปดูที่ช่องเต่าเชได้นะครับผมเต่าเชจะลงคลิปของจานน็อตนะส่วนพี่เดี๋ยวจะไปลง ไอ ดี ของน้องเจฟละกันนะครับผมเดี๋ยวไว้หาเวลาว่างอัดคลิปของ ไอ ดี น้องเจฟนะครับผมอ่ะก็ top เซิร์ฟก็มีตัวดักชาย เอส เอส อาร์ บวกทุกคนนะครับผมอ่าผ่านเราก็อยู่อันดับที่แปดสิบสี่นะครับตัวละครสุดเก่งนะครับเป็นโซนิกนะอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามนะครับผม โอ้โหนี่มีดักชายเพิ่มมาแล้วนะมีกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกตัวนะครับตอนนี้มีดักชายขึ้นมาหกตัวแล้วนะเออแล้วก็เป็นฟุบุกิส่วนใหญ่นะครับผมมาสายเติมเน้นๆ <laughs> โอเคกิวก็อันดับที่หนึ่งนะครับผมโอเคมา ก็วันนี้นะจะมาบอกอ่าภารกิจลับนะ Easter egg ของเกม One Punch Man นะใครที่เป็นผู้เล่นเก่าๆก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะหรือว่าใครไม่รู้นะครับผมก็สามารถทำกันได้นะรับเพชรเยอะมากๆนะครับผมอ่าก็เงื่อนไขการจะทำภารกิจลับนี้ได้นะครับผมก่อนอื่นจะต้องเลเวล สามสิบสาม สามสอง เออสามสองมั้งอ่าปลดล็อกไอ้ตรงนี้ครับผมความสำเร็จนะผลงานตรงนี้นะครับผมถึงจะสามารถอ่าเป็นหา quest ลับได้นะโอเค quest ลับอย่างแรกเลยนะครับผมอ่าก็เห็นไหมอ่าเห็นอ่าพอดีเลยนะเห็นตัวละครอ่าของเราในในในบ้านของเรานะใน house ของเรานะครับผมจะมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอิโมจิเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมอ่าเป็นความพึงพอใจของตัวละครนะครับผมอ่านี่ก็เป็นหน้าเฉยๆแล้วก็หน้าแบบเบอร์หมดอะไรตายอยากนะครับ quest ลับแรกก็คือทำให้ตัวละครที่เราโชว์เนี่ยครับผมหกตัวหกตัวว่าวะหกตัวนะครับผมให้เป็นสีส้ม ทั้งหกตัวเลยอืมวิธีการเพิ่มง่ายๆก็คือการจัดปาร์ตี้นะครับผมหนึ่งเลยนะแล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับผมก็ต้องคนว่างจริงๆนะมานั่งกดที่ตัวละครนะอย่างเงี้ยอ่ะเนี่ยกดไปเรื่อยๆครับผมให้เป็นหัวใจนะเนี่ย เนี่ยให้เป็นหัวใจนะกดไปเรื่อยๆเลยครับผมจนมันกลายเป็นสีส้มนะครับผมอ่ามันจะเพิ่มนะเพิ่มความอ่าเขาเรียกว่าอารมณ์นะครับผมของอ่าตัวละครนะเออเนี่ยเห็นไหมเพิ่มมาเป็นเฉยๆแหละอ่าก็กดจนเป็นสีส้มนะ <laughs> ก็สู้ๆแล้วกันนะครับผมนะหกตัวก็จะได้มาสามสิบเพชรนะสำหรับ quest นี้นะครับผมอ่ะต่อไปนะ quest ยากไปแล้วนะครับมาถึง quest ที่ง่ายแล้วกันนะครับผมอ่ะเห็นตู้กดน้ำหน้า house ไหมครับเออกดไปเลยครับผมกดไปรัวๆเลยครับ กดไปเลยครับ อ่าจนขึ้นไร้ประโยชน์นะปลดล็อกผลงานเรียบร้อยครับผม Easter egg อันแรกต่อไปเอ้ไม่ใช่อันแรกอันที่สองต่อไปนะอันที่สามนะมาตรงที่หน้ากิวครับผมอ่าน้ำพุหน้ากิวนะจิ้มตรงน้ำพุครับ ปูมไอเดียมันเจิดให้น้ำพุมันพุ่งขึ้นไปแค่นี้ครับผมเรียบร้อยอ่ะต่อไปนะผมมาตรงที่กดตรงที่โปรไฟล์นะครับผมแล้วกดไปที่ตั้งค่านะครับอ่าแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะครับผมตรงเพลงนะเราจะสลับเพลงไปมานะครับผมอ่ะปุ๊บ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 อ่าคนรักดนตรีนะครับผมอ่ะแค่นี้ก็ได้มาแล้ว quest ที่สี่นะต่อไป quest สุดท้ายนะที่พี่รู้นะครับผมอ่ะ quest ที่ห้านะก็คือการพิมพ์นะครับผมอ่า keyword ลับนะครับผมอ่า อ่าเดี๋ยวไม่รู้ว่ามั่วหรือเปล่าชั้น ต้องลองพิมพ์ดูนะชั้น หัวล้านแล้ว แถม แข็งแกร่ง ขึ้นแล้วด้วย อ่ามาดูได้ไหม <laughs> มันน่าจะไม่มีแล้วนะโอเคเอาไว้เอาไว้ ฉัน หัวล้านแล้ว แถม แข็ง แข็งแกร่ง ขึ้นด้วยอ่าไม่ไม่ต้องมีคำแล้ว ไม่ใช่ว่ะเอ้ยมันต้องพิมพ์ว่าอะไรวะเอ้ยไม่ใช่ละ หาดิมันมีคนพิมพ์ชั้น ชั้นหัวล้านแล้วแถมแข็งแกร่งแล้วด้วย อ๋อเอาใหม่เอาใหม่ ชั้นหัวล้านแล้วแถม แข็งแกร่งแล้วด้วย อ่ายืนยันจากสายตานะครับผมเรียบร้อยนะครับ <laughs> แล้วก็ที่เห็นที่เขาพิมพ์พิมพ์กันอยู่เนี่ยก็คือมันเป็นการอ่าพิมพ์ข้อความในแชทนะครับผมสามสิบครั้งมั้งไม่แน่ใจเนี่ยเราไปดูนะครับผมอ่ะแค่นี้นะ อืมนี่ก็จะหมดเวลาแล้วอ่ะนี่ ตรงสังคมนะอ่าไหนวะ สะสมพูดคุยในช่องแชทโลกนะได้ทีละสิบนะครับผมอ่ะก็ไปพิมพ์ได้นะอ่าก็น่าจะได้ทีละสิบเพชรนะครับผมสำหรับตรงนี้นะอ่ะมาดูตรงนี้นะครับที่เราทำไปแม้ทุก quest ลับนะครับที่เราทำไปได้ทุก quest quest ละสามสิบนะอ่านี่ไหมสามสิบเออเวลขึ้นไปครับผมแล้วก็สามสิบครับแล้วก็อีกสามสิบ สามสิบครับผมเออแล้วก็รับรางวัลไปครับตึงๆได้มีเจ็ดสิบห้าเพชรเนี่ยโอ้โหเนี่ยรับเพชรมาอีกสองร้อยเพชรตึงๆนะครับผมก็ง่ายๆประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับภารกิจลับนะถ้าใครมีรู้ trick ตรงไหนนะเพิ่มมาก็อ่าคอมเมนต์บอกกันได้นะก็มีอีกที่วิธีหนึ่งก็คืออ่าเปิดให้ได้ เอส เอส อาร์ สองตัวนะ <laughs> ก็ได้เหมือนกันนะไข่แดงแฝดนะครับผมอ่าแต่ก็น่าจะยากอยู่นะโอเคอ่ะก็มาพูดถึงในวันนี้แล้วกันนะครับผมว่าทำอะไรไปบ้างนะเออก็วันนี้ก็จะปลดล็อกในเฮานะเออก็จะปลดล็อก figure แต่พลังก็จะเพิ่มไม่เยอะเท่าไหร่นะปลดล็อกแค่กลุ่มที่หนึ่งนะครับผมอ่าก็ปลดล็อกธรรมดานะอ่าเปิดปาร์ตี้เฮาก็จัดปาร์ตี้กันปกตินะครับผมอ่าก็ไม่มีอะไรนะครับ อ่าแล้วก็อ่าวันนี้ก็จะมีสุ่มนะหลายๆคนอาจจะได้ตัว เอส เอส อาร์ ตัวที่สองนะครับผมสำหรับพี่ก็ได้เป็นเมทัลไนท์ <laughs> แล้วก็มีแจกอ่าใต้ดินนะแต่ว่าดูทรงแล้วอ่า น่าจะต้องรีคิดอยู่ว่าจะรีบอลทองไปอัพใต้ดินหรือว่าจะเล่นใต้ดินดีนะเพราะว่าถ้าเล่นบอลทองเราก็จะทำดาวมันได้เยอะเนี่ยเออเพราะว่าพี่เปิดได้บอลทองซ้ำมานะเออมีเศษพอทำสามดาวนะครับผมแล้วก็ตัว เอส อาร์ มันจะ อัพดาวง่ายกว่านะจะปั้นเพิ่มพลังได้ง่ายกว่านะครับผมอ่ะโอเค ก็วันนี้หลายๆคนน่าจะเวลสามสิบห้ากันนะแต่ว่าพี่ไม่เวลสามสิบห้าเพราะว่าพี่เล่นช้านะครับเหมือนเมื่อวานที่ไม่เวลยี่สิบเจ็ดเนาะคล้ายๆกันนะครับผมพลังงานวันนี้นะครับผมก็ซื้อถึงสองร้อยห้าสิบเหมือนเดิมนะครับผมอ่ะแล้วก็ป๋องม่วงซื้อไปสองนะครับผมอ่ะตัวดำยังไม่ได้ซื้อนะจะ อ่าเดี๋ยวซื้อวันสุดท้ายนะวันที่สิบสองนะครับผมจะมาซื้อตัวดำนะโอเคแล้วก็วันนี้จะมีแพ็คพลังงานมาขายสามร้อยหกสิบนะครับก็จัดไปได้เลยนะครับผมแล้วก็อีกแพ็คหนึ่งนะแพ็คสองร้อยแปดสิบแปดนะครับผมอยู่ไหนเอ่ย อ่านี่นะเอาไม่ใช่ นี่ครับผมโบนัสสัปดาห์คู่นะสายฟรีไม่ควรพลาดนะครับผมถ้าไม่ได้เอาเพชรไปเปิดตัวแดงยังไงเพชรก็เหลืออยู่แล้วนะครับอันนี้ก็จัดไปเรียบร้อยนะเป็นสองแปดแปดแปดเพชรนะครับแต่ถ้าเป็นใครมีงบนะเป็นเงินจริงนะสามร้อยสี่สิบเก้าบาทผมแนะนำให้เติมเป็นเงินจะคุ้มกว่านะครับผมมาสิบสี่วันนะอ่าตอนนี้ไหมพี่กดเพชรไปทุกแพ็คนะพลังงานซื้อสองร้อยห้าสิบนะครับผมกดสามร้อยหกสิบไปสามแพ็คแล้วซื้อแพ็คสองแปดแปดแปดไปอีกนะเพชรพี่ยังเหลืออีก สามพันห้าร้อย เลยนะครับผมนี่ยังอ่ามีรีด่านอ่าตัว ตาตาบอสด้วยนะอ่าเห็นไหมเนี่ยรีไปนะอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งนะครับผมนะก็เพชรก็ยังเหลือๆนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้นะไว้เป็น guideline นะครับผมอ่าส่วนอ่าตรงนี้อยากจะบอกนิดนึงนะตรงขอชิ้นส่วนอ่าตัวละครนะอยากให้ทุกๆคนนะที่อยู่ทั้งกิวพี่แล้วก็ไม่ได้อยู่กิวพี่นะอยากให้ขอเป็นเศษ จีนอส เอส เอส อาร์ มาก่อนแล้วกันนะทำไมถึงให้ขอเศษ จีนอส เอส เอส อาร์ นะเพราะว่าการส่งกลับไปส่งกลับมาทำให้เลเวลกิวอ่ะเพิ่มไวนะครับทำให้สามารถรับคนใหม่ๆเข้ามาได้เนาะเออก็ช่วยๆกันนะละกันนะ <laughs> โอเคก็วันนี้สามสี่นะยังไม่เปิดอ่ายังไม่ปลดล็อกตีบอสนะครับผมอาจจะเปิดเป็นพรุ่งนี้นะสามห้านะส่วนใครวันนี้เปิดได้แล้วก็ตีได้เลยนะแล้วก็สำหรับกิวพี่นะพรุ่งนี้จะปิดบอสด้วงแล้วนะครับผมอ่าใครที่มาอยู่กิวพี่แล้วดูคลิปนี้นะครับผมพรุ่งนี้ก็เตรียมตัวปิดบอสได้เลยนะครับผมอ่ะแล้วก็วันนี้ก็จะปลดล็อกฝึกขั้นพิเศษนะครับผมแล้วก็จะปั้นตัว เอส เอส อาร์ ตัวแรกนะครับผมที่เราจะเอาให้เป็นสามดาวนะอ่าก็ใส่ตัวนั้นให้ปั้นเป็นสามดาวตัวแรกนะครับผมแล้วค่อยไปทำตัวที่สองนะทำไปทีละตัวนะครับผม อ่าแล้วก็จะปลดล็อกแลบวิจัยนะแนะนำวันแรกให้เล่นจนถึงด่านสิบนะครับผมให้มันได้หมัดทะลวงมานะเพื่อจะได้ใช้ในวันต่อๆไปนะไม่ต้องมานั่งไต่ใหม่นะถ้าวันนี้เล่นไม่ถึงด่านสิบมันจะไม่ได้หมัดทะลวงมานะครับผมก็เล่นให้สุดเท่าที่เราเล่นได้นะตรงไหนเท่าเท่าที่เราเล่นได้ไม่ต้องรีบนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมอ่ะส่วนอ่ะภาพนะแนะนำเอ่อ ก็เราจะทำภาพไซตามะไปเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะมาทำราชาราชาใต้ดินนะครับผมเสร็จแล้วเราก็จะมาทำภาพอ่า มูเมงนะครับผมนะตามนี้นะไทม์ไลน์การอ่าเปิดภาพนะครับส่วนอ่าทักษะนะครับผมก็อัพประมาณนี้นะครับผมโอเค อ่ะก็ไม่มีอะไรแล้วนะสำหรับวันที่สองนะครับผมใครอ่าอยากรู้ตรงไหนก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะเดี๋ยวพี่จะตกหล่นตรงไหนพี่จะเสริมให้แล้วกันนะครับผมก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมนะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ